สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับโปเกมอน GO ตามใจฉันจ้า คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับผมซึ่งอันนี้ขอเป็นเกร็ดความรู้เพิ่มเติมละกันสำหรับคนที่ชอบแอดเพื่อนเพื่อชวนตีบอสเอ่ยเพื่อที่จะส่งของขวัญหรือรับของขวัญนะครับซึ่งปัจจัยที่เพิ่มมาจริงๆมันคืออันนี้ครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาอธิบายคุณผู้ชมดังต่อไปนี้นะครับผมขอละในฐานที่เข้าใจว่าวิธีการ add friend เนี่ยทำอย่างไรนะครับแต่ว่าเบื้องต้นผมจะพูดเฉพาะเรื่องการส่งของขวัญก่อนนะครับแน่นอนว่าวิธีการส่งของขวัญก็คือเนี่ยฮะ ในกรณีอันนี้ก็คือจะเป็นการรับของขวัญนะครับถ้าไม่เอาก็คือเรากดออกก่อนครับผมนี่กดออกอย่างนี้เสร็จแล้วทีนี้ คุณผู้ชมเห็นคำว่า send gift นะครับเนี่ยฮะก็คือเป็นการส่งของขวัญไปให้เพื่อนครับผมอ่าเพื่อที่จะเพิ่มความสัมพันธ์หัวใจเนี่ยให้ครบสีดวงอะไรประมาณนี้อ่าโอเค ทีนี้ประเด็นคือถ้าคุณผู้ชมแอดเพื่อนไปหลายร้อยคนอย่างเงี้ย เรารู้สึกไม่แน่ใจว่าเฮ้ย เราเคยส่งของขวัญให้คนคนนั้นไปหรือเปล่าเนาะมันมีวิธีการเช็คครับผมนี่คือประเด็นจริงๆแล้วนะครับที่อัปเดตมาเนี่ยก็คือเราจะรู้ได้ไงว่าคนที่ยังไม่ได้ส่งของขวัญเนี่ยมีใครบ้างนะครับมันจะมีอยู่สองวิธีที่ผมเอามาฝากนะครับวิธีแรกก็คืออันนี้ครับ ให้ไปที่ search พิมพ์ภาษาอังกฤษว่า giftable ครับอ่านี่ฮะประมาณนี้เสร็จแล้วทีนี้มันก็มันก็จะขึ้น list เลยครับว่ามีใครบ้างที่ยังไม่ได้ส่งของขวัญแล้วคุณผู้ชมก็เลื่อนดูลงมาเรื่อยๆเลยครับอ่าเนี่ยฮะอย่างกรณีเนี้ยอย่างคนชื่อเนี้ยที่แบบมีเพนกวินเนี่ยอ่าเพนกวินนี้นี่ฮะอ่าอันนี้ยังไม่ได้ส่งอ่ามาแล้วครับขออภัยนี่ฮะ นี่ฮะคุณผู้ชมก็สามารถส่งของขวัญได้ซึ่งแน่นอนว่าเขายังไม่ได้ส่งให้เราเนาะอ่าเราก็ยังไม่ได้ส่งให้เขาก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ฮะอ่าประมาณนี้คุณผู้ชมก็ส่งของขวัญตามปกติไปได้เลยเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือการ search giftable เนี่ยเป็นการเช็คว่ามีใครบ้างที่ยังไม่ได้ส่งของขวัญนะครับผมอ่าประมาณนี้แต่ว่าถ้าเรื่องรับของขวัญเนี่ยมันดูไม่ยากเลยครับก็คือถ้าเห็นของขวัญขึ้นมาตรงนี้แล้วไม่เขียนว่า send you a gift เนี่ยนั่นแหละครับผมก็คือเป็นของขวัญจากเพื่อนอีกคนหนึ่งส่งมาให้เราจ้าโอเค เรามาถึงวิธีที่สองกันนะครับวิธีที่สองเนี่ยน่าจะเป็นวิธีที่สะดวกที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับโดยส่วนตัวผมก็ คิดว่าสะดวกที่สุดแล้ว วิธีการทำก็คือกดไปที่ขวาล่างครับโจ๊ะแล้วกดคำว่า can receive a gift ครับ นี่ประมาณนี้เท่านี้ก็สามารถดู list ได้เลยครับว่ามีใครบ้างที่ยังไม่ได้ส่งของขวัญครับผมนี่มันจะเรียงเป็นอักษรเลยครับเนี่ยเรียงเป็นอักษรภาษาอังกฤษเลยฮะประมาณนี้ครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาอะไรประมาณนี้ฮะนี่แต่ว่าถ้าลงไปเดี๋ยวถ้าสมมุติว่ามันขึ้นต้นด้วยหมายเลขหรือตัว A เนี่ยก็คือแปลว่าคนคนนี้ยังไม่ได้รับของขวัญครับผมอ่าโอเคซึ่งเอาจริงๆเนี่ย can receive a gift เนี่ยผมลืมบอกเพิ่มเติมไปว่าสามารถกดย้อนหลังได้ว่า มีใครยังไม่ได้ส่งบ้างแต่เอาจริงๆไม่แนะนำครับถ้าหากแอดเพื่อนหลายร้อยคนนี้โอ้โหคุณผู้ชมต้องเสียเวลาลากลงไปกว่าจะหาเจอเพราะฉะนั้นทางที่ดีครับเป็น Can Receive a Gift แล้วก็เป็นลูกศรล่างแบบนี้เลยครับมันจะหาง่ายกว่าเยอะจ้าโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเช็คว่า มีเพื่อนคนใดบ้างที่เราแอดเนี่ย ยังไม่ได้ส่งของขวัญเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้ยังไงคุณผู้ชมก็ลองไปทำกันได้นะครับตรงนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมฝากติดตามกด subscribe ช่องผมกันด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้ากับโปเกมอน GO ตามใจฉันนะครับสวัสดีครับ